เรื่องเล่าจากพระธุดงค์ตอนพญานาคโกรธพระติดตามของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญญู เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2535 วัดทางจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้กราบนิมนต์หลวงปู่คำพันธ์ไปร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกระยะทางนั้นไกลมากแต่ด้วยความเมตตาของหลวงปู่คำพันธ์ท่านจึงรับกิจนิมนต์เรื่องนี้ได้ทราบข่าวถึงพระอาทิตย์และพระสุพัฒน์พระลูกวัดจึงได้ขออนุญาตติดตามไปด้วยกับรถตู้ของวัดรวมทั้งพระอาจารย์ประเทืองพุทธลิขธรรมโมด้วย พระอาจารย์ประเทืองเล่าให้ฟังว่าพระสุพัฒน์กล่าวว่ามีถ้ำถ้ำหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์พระอาจารย์จำชื่อไม่ได้คิดว่าชื่อถ้ำนางหงส์เป็นถ้ำเก่าแก่เขาเล่าว่ามีหินหล่นมาคล้ายลูกน้อยหน่าอยากจะเข้าไปดูจึงได้บอกคนขับรถของหลวงปู่คำพันธ์ให้แวะไปที่ถ้ำโดยการโทรศัพท์ประสานงานกับผู้รู้ทางกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นจึงขับรถไปยังที่ถ้ำแห่งนั้นพอไปถึงถ้ำซึ่งอยู่บนที่สูงชันมากหลวงปู่คำพันธ์ท่านไม่ขึ้นไปด้วย ท่านนั่งอยู่ภายในรถมีแค่เพียงพระทั้งสามรูปเดินขึ้นไปพระอาจารย์ประเทืองกล่าวว่าหน้าถ้ำมีต้นไม้ใหญ่และมีศาลเจ้าอยู่พระทั้งสามรูปจึงเดินเข้าไปภายในถ้ำไม่เห็นมีหินหล่นเหมือนที่ได้ยินมาจึงได้เดินทางกลับกันช่วงนั้นหลวงปู่คำพันธ์ท่านได้ทำสมาธิกำหนดจิตอยู่ที่ในรถได้เห็นพญานาคไล่ทำร้ายพระทั้งสามรูป ท่านจึงแผ่เมตตาให้และขณะนั้นพระทั้งสามรูปที่กำลังเดินทางกลับปรากฏว่ามีลำแสงสว่างออกมาจากผนังถ้ำพุ่งออกมาโดยพระทั้งสามรูปเห็นอยู่สักพักพระสุพัฒน์ก็ได้กล่าวว่าสงสัยจะเป็นเพชรแน่ๆด้วยการเกิดความโลภในใจจึงชวนกันเดินเข้าไปที่ผนังถ้ำตรงจุดที่ลำแสงสว่างออกมานั้นแล้วพระสุพัฒน์ก็เอาไฟแช็กจุดเผาหินที่ลำแสงพุ่งออกมาด้วยที่คิดว่าเป็นเพชรจะได้นำไปขายเพื่อแบ่งเงินกันทันใดนั่นเองพระอาทิตย์ก็ได้ยินเสียงถ้ำเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหว คล้ายๆพญานาคยักษ์กำลังขยับตัวอยู่ ส่วนพระอาจารย์ประเทืองได้ยินเสียงเหมือนถ้ำกำลังจะพังลงมาทับ และหินก้อนใหญ่กำลังกลิ้งลงมาเพื่อปิดปากถ้ำเอาไว้ พระทั้งสามรูปวิ่งหนีออกมาหาหลวงปู่คำพันธ์พอมาถึงหลวงปู่คำพันธ์ท่านก็พูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าโลภอยากจะได้เพชรไปขาย พญานาคเขาโกรธมาก ด้วยบารมีของหลวงปู่คำพันธ์นั้น ทำให้ช่วยพระทั้งสามรูปเอาไว้ได้ เพราะช่วงที่หลวงปู่คำพันธ์ท่านอยู่ในรถยนต์นั้น ท่านได้ทำการติดต่อกับพญานาค และบอกกับพญานาคว่า พระสามรูปนั้นเป็นพระบวชใหม่ ขอให้ยกโทษและอโหสิกรรมให้ที่พวกเขาได้ล่วงเกินไป โดยการเอาไฟไปรนเผาพญานาคด้วยความคิดที่โลภอยากจะนำเพชรไปขาย และท่านได้กล่าวกับพระทั้งสามรูปว่า ดีแล้วที่พวกท่านไม่ตายในถ้ำหรือพวกท่านก็เกือบจะว่ายบกออกมา และเวลาต่อมานั้น พระอาทิตย์ก็ได้ลาสิกขาบทออกไป ส่วนพระอาจารย์ประเทืองปัจจุบันได้เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าอรัญญาคาม และพระสุพัฒน์ที่ลาสิกขาบทออกไป ผู้เป็นต้นคิดที่จะนำเพชรไปขายนั้นเป็นคนกรุงเทพ และพ่อของเขาก็เป็นเซียนพระชื่อดังที่ทุกคนรู้จักนั่นเอง และมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ พระสุนทรธรรมากร แห่งวัดธาตุมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม นับเป็นเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ที่มีวิชาอาคมอันเข้มขลัง มีปฏิปทา อันน่าเคารพศรัทธาเลื่อมใส มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ อีกทั้งยังเป็นพระนักพัฒนา ผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดธาตุมหาชัย รวมทั้งคณะสงฆ์ในจังหวัด และใกล้เคียงอีกจำนวนมาก นับเป็นพระเถราจารย์ที่น่ากราบไหว้อย่างที่สุด มีตำนานเรื่องเล่าว่า สมัยหนึ่ง แผ่นดินลาวร้อนระอุ เพราะเกิดสงครามกลางเมือง จากการแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกันทำให้เดือดร้อนมาถึงประเทศไทย ต้องส่งกำลังทหารไปตรึงกำลังตามแนวชายแดนเลียบแม่น้ำโขงเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามลุกล้ำอธิปไตยของไทย โดยระหว่างที่ทหารไทยว่างเว้นจากเวรยาม กลุ่มทหารจำนวนหนึ่งทราบข่าวว่าที่วัดป่าแห่งหนึ่งนั้น ในเขตอำเภอป่าปากมีพระอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่ง เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในแถบนั้นมาก จึงได้พากันออกเดินทางไปกราบ เพื่อขอพรจากท่านก็คือหลวงปู่คำพันธ์ทันที เมื่อกลุ่มทหารเดินทางไปถึงวัดป่าแห่งดังกล่าว ที่ชาวบ้านและทหารกล่าวถึง หลวงปู่คำพันธ์ท่านก็ได้บอกว่าอาตมาไม่มีอะไรให้หรอกโยม อาตมามีแต่ธรรมะคำสั่งของพระพุทธเจ้าเท่านั้น นั่นคือประโยคแรกที่หลวงปู่คำพันธ์กล่าวกับญาติโยมและกลุ่มทหารหาญ ที่คอยปกป้องรักษาแนวแม่น้ำโขง หลังดั้นด้นเดินทางมา และเอ่ยปากขอของดีจากหลวงปู่คำพันธ์และหลวงปู่คำพันธ์นั้นนับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ชาวบ้านและกลุ่มทหารเหล่านั้นได้นั่งห้อมล้อมหลวงปู่คำพันธ์บนศาลาหลังเก่าแก่ลักษณะเป็นชั้นเดียวเพื่อไว้ใช้สำหรับแสดงธรรมเทศนาในช่วงวันสำคัญสำคัญหรือวันพระอีกทั้งยังใช้เป็นที่ฉันภัตตาหารเช้าของพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่เป็นญาติธรรมของท่าน บรรยากาศในศาลาวัดที่ห้อมล้อมด้วยชาวบ้านและทหารที่ล้วนแน่วแน่ในศรัทธาในหลวงปู่คำพันธ์เริ่มมีเสียงออดอ้อนและร้องขอของดีจากท่านเป็นเสียงเดียวกันของผู้มาเยือนอย่างพร้อมเพรียงหลวงปู่คำพันธ์จึงเอ่ยปากขึ้นว่าโน่นไปเอาเม็ดทรายกลางแม่น้ำโขงโน่น เมื่อคำพูดของหลวงปู่คำพันธ์สิ้นสุดลงนั่นหมายความว่าท่านได้บอกใบ้ไปแล้วชาวบ้านรู้ทันทีว่าหลวงปู่ให้ไปเอาเม็ดทรายกลางแม่น้ำโขงมาให้ท่านปลุกเสกแผ่บารมีให้อย่างแน่นอนทั้งหมดจึงกราบลาหลวงปู่แยกย้ายกลับบ้านถัดมาวันรุ่งขึ้นกลุ่มทหารและชาวบ้านเดินทางมากราบหลวงปู่คำพันธ์อีกครั้งพร้อมกับนำเม็ดทรายจากกลางแม่น้ำโขงมาให้ท่านได้ปลุกเสกด้วยโดยท่านมีเมตตาได้แผ่พลังจิตปลุกเสกให้ตามที่พวกเขาต้องการและแจกจ่ายทุกคนในที่นั้นหลวงปู่คำพันธ์ได้นำเอาเม็ดทรายกลางแม่น้ำโขงมาเสกแปรธาตุเช่นเดียวกับที่ท่านเจ้าคุณได้เคยทำมาแล้วนับว่าหลวงปู่คำพันธ์ได้นำแบบอย่างมาทำเป็นคนแรกในภาคอีสานเมื่อกลุ่มทหารนำเม็ดทรายกลางแม่น้ำโขงมาพกติดตัวไว้แล้ว ปรากฏว่าเมื่อเกิดการปะทะกันกับทหารฝั่งลาวแต่ทหารไทยที่รักษาแนวแม่น้ำโขงไม่ได้รับอันตรายใดๆแม้แต่น้อยจึงเกิดความอัศจรรย์ใจแก่ทหารเหล่านั้นตั้งแต่นั้นเรื่อยมาตำรวจและชาวบ้านใกล้เคียงต่างหลั่งไหลไปขอของดีอย่างเม็ดทรายศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่คำพันธ์ไม่ขาดสายจนทำให้ชื่อเสียงของท่านถูกแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วโดยเพราะอำนาจบารมีอันสูงส่งของหลวงปู่คำพันธ์นั่นเองต้องยอมรับว่าแม้แต่เม็ดทรายเม็ดเล็กๆยังมีความศักดิ์สิทธิ์สามารถปกปักรักษาให้แคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆได้อย่างอัศจรรย์ใจและเมื่อท่านหลวงปู่คำพันธ์ได้จัดสร้างพระกิ่งของท่านทุกวันจะมีเม็ดทรายกลางแม่น้ำโขงที่ท่านได้ปลุกเสกอธิษฐานจิตแล้วนำมาบรรจุไว้ที่ฐานพระทุกองค์ แม้วิชาอาคมของท่านหลวงปู่คำพันธ์จะแกร่งกล้าสร้างความพิศวงให้กับลูกศิษย์ลูกหามากมายแต่หลวงปู่คำพันธ์ยังเป็นพระวิปัสสนาจารย์ใหญ่แถมยังมาจากสายพระอาจารย์เสากันตสีโลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ฟั่นอาจาโลให้การอบรมวิปัสสนากรรมฐานประจำที่วัดป่ามหาชัย สำหรับวัดป่ามหาชัยจึงเป็นวัดต้นแบบของการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในเขตจังหวัดนครพนม สำหรับวัดป่ามหาชัยถือเป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงปู่คำพันธ์ใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมประชาชนเมื่อปี 2529 เป็นต้นมา และได้พระภิกษุจากอาวาสต่างๆในจังหวัดนครพนม สนใจแนวทางการปฏิบัติกรรมฐานเข้ามาเรียนรู้และลองปฏิบัติจนเกิดความเข้าใจในหลักพระกรรมฐานได้นำไปเผยแผ่ในเขตอาวาสของตน การปฏิบัติธรรมกรรมฐานได้แพร่หลายในจังหวัดนครพนมจนถึงปัจจุบัน และยังได้นำพาศิษยานุศิษย์จัดปฏิบัติธรรมกรรมฐานในสถานที่ต่างๆ สืบต่อไปไม่รู้จบ หลวงปู่คำพันธ์ท่านได้ละสังขารในกุฏิจำพรรษาด้วยโรคชราภาพ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2546 ที่วัดธาตุมหาชัย สิริรวมอายุได้ 89 พรรษา สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับผู้ที่เคารพอย่างยิ่งนั่นเอง